มาเดินออกกำลังกายกันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อยู่ในหมู่บ้านเดินออกกำลังกายในหมู่บ้าน แล้วก็ไปซื้อโจ๊กหน้าบ้านหมู่บ้านด้วย หมู่บ้านที่ป้าอยู่ก็จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้ อันนี้ข้างบ้านที่เขาปลูกต้นไม้ไว้บอนอันนี้มันน่าจะเป็นบอน
เล็บคุดไง
อะไรเนี่ยเล็บคุด เอาไปทอดใส่กับกุ้ง
อ่ะอันนี้นี่ โอ้
อยู่ซอยไหนอะเนี่ย อีกซอยหนึ่งใช่ไหม ในหมู่บ้านไม่มีสนามไงก็ต้องออกมาเดินรอบหมู่บ้าน เช้าๆเพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรง ก็เลยถือโอกาสมาถ่ายคลิปด้วย ดอกเข็มสวย เริ่มจะเมื่อยละ <laughs> ผู้สูงวัยเนาะ แล้วก็เดิน เดินกับลูกชาย แต่บางคนก็ออกมาเดินนั่นตั้งแต่ตี 4นะ แต่ป้าไม่ไหว ต้นมะเขือเขาปลูกไว้หน้าบ้าน
โอ้มีแต่น้ำ
ไม่ค่อยงาม เพราะว่า อากาศภาคใต้เนาะฝนกับแดด เอาโจ๊กไม่ใส่ไข่
นั่นเอาข้าวโพด เนี่ย
ข้าวโพดเขาให้มาค่ะจะพาไป นึ่งใหม่
เอาโจ๊กไม่ใส่ไข่หนึ่งครับ
ใส่
ไม่อะ
ไม่
ใส่ถุงใช่ไหมลูก
ครับ
นี่ก็น่ากินนะเบส
เดี๋ยวผมจะไปใส่ขนมให้เขา
โจ๊กมากกว่า
อ่ะเหรอ
เดี๋ยวพาเล็กไปหาหมอตอนบ่ายใส่ขนมให้เขาก่อน
แล้วก็โจ๊ก ทุกอย่างครับไม่ใส่หมู
ของพี่แจ๊คเลย
ไม่ใส่ถั่วงอกอันนั้นก็ไม่ต้องใส่
ใส่หลังบ้านกุ้ง
ใส่แต่ขิงอย่างเดียว
โอ้เป็นไรใส่นม
นี่ของน้อง ใส่อะไรมั้งลูก
ใส่ของ
ใส่ทุกอย่างครับ ไม่ใส่หัวงอกครับของผม
เดี๋ยวนะเขา
ปูที่ว่า
เนื้อมันการไหม
กี่บาทครับ
เนื้อมันการไหม
เขาบอก20
ที่รู้จักนี่ รู้จักแต่ว่าน้องปูแล้วก็แม่แดงกะปิแม่แดงอะ
เป็นคนบ้าต้นไม้ก็เลยปลูกไว้เยอะหมด บ้าบอล หน้าบ้านมีแค่นิดเดียวแต่ก็ให้ปลูก อันนี้คือกระถางพ่อปู นี่คือต้นวาสนา ไม่งามเลยมันเป็นหนอนมันกิน ต้นวาสนาเขาบอกว่าใครปลูกต้นวาสนา และออกดอกมีโชคลาภแต่บ้านนี้โดนหนอนกินก่อนหมดเลย นี่ไงนี่ไงนี่ไม่หนอนอีกตัวหนึ่งละ นี่นี่นี่เพื่อนดู หนอนพวกนี้มันจะกินใบไม้กินตายหมดเลย เนี่ยกินแล้วเสร็จแล้วมันจะเป็นรูๆอย่างเงี้ย มันมีตัว รักษาไงก็ไม่หาย อันนี้คือเศรษฐีวินสันด่าง เศรษฐีวินสันด่างเขาบอกว่าให้ขอโชค แต่ก็ไม่เคยขอนะ <laughs> ไม่เคยขอ แล้วก็มาฝั่งนี้ อันนี้ก็คือ เพชรเจ็ดสี อันนี้ก็อีเหนา อันนี้หน้าบัวแดง นี่ไฮไลท์ของเรา ถุงเงินถุงทอง ปลูกไว้หน้าบ้าน ถุงเงินถุงทอง คลิปนี้ก็ขอแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ช่องฐาปนี ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ